สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจนะครับ by เป็นไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับใครหานะครับ Hyundai H-1 รุ่นท็อปสุด เป็นโฉมใหม่ minor change กระจังหน้าหุ่นยนต์แบบนี้นะครับ รอติดตามคันนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับต้องบอกว่าของแถมของแต่งคุ้มมากนะครับ ช่วงล่างอัปเกรดนะครับโช้คให้ถึง 4 ต้นนะครับ และย้ายยางใหม่ด้วยนะครับ และภายในนะครับคันนี้เรามีการ ติดตั้งฟิล์มให้ใหม่รอบคัน มีม่านให้รอบคันนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด Deluxe ประตูไฟฟ้าซ้ายขวากล้องรอบคัน cruise control โหออปชั่นที่พูดมาเยอะมากๆ และราคาวันนี้ต่ำล้านแล้วนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ preview นะครับรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้นะครับจะเป็น Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับก็คือรุ่นท็อปสุดของเขานั่นเองนะครับคันนี้นะครับมาในปี 2018 นั่นเองนะครับเป็น 18.18 ลูกค้าออกรถเดือนธันวานะครับก็จดทะเบียนนะครับเดือนธันวาเลยนะครับปี 2018 นั่นเองนะครับแต่จะได้เป็นโฉมใหม่แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเขาจะเรียกบางท่านเรียกว่าโฉมใหม่นะครับหน้าใหม่ก็ได้นะครับบางท่านก็อาจจะเรียกว่าหน้าหุ่นยนต์นะครับเพราะว่าดีไซน์นะครับเขาเปลี่ยนไปกระจังหน้าใหญ่ขึ้นแล้วก็ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็นไฟแบบแนวนอนแบบนี้นะครับแต่ถ้าโฉมปี 16-17 เนี่ยไฟจะเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็จังหน้าก็เป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับแต่เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ A2 นะครับเครื่องตัวนี้นะครับอึดถึกทนนะครับเขาใส่มาประมาณ 10 ปีแล้วก็คือตั้งแต่ปี 2012 ถึง 22 เป็นเครื่องบล็อกนี้นะครับที่อึดถึกทนนะครับ แล้วก็นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล อัตราการสิ้นเปลืองนะครับต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับจากที่เรามีการนะครับ test drive นะครับหรือว่าทดลองขับนะครับเวลากลับบ้านต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนั่งเต็มทุกที่นั่งเนี่ยโอ้โหขึ้นเหนือล่องใต้นะครับขึ้นดอยสบายเลยนะครับประหยัดมากนะครับประมาณสัก 13-15 โลลิตรนะครับบวกลบประมาณนี้นะครับถือว่าประหยัดมากนะครับภาษีก็ถูกป้ายฟ้าเนี่ยปีละประมาณ 1,900 บาทเท่านั้นเองนะครับและราคามือหนึ่งเนี่ยตอนนี้ โฉมเนี้ยนะครับตอนนั้นนะครับก็คือ Deluxe เนี่ยจะมีราคาอยู่ประมาณ1,700,000 กว่าบาทเลยนะครับแต่วันนี้นะครับราคานะครับหายไปนะครับโหเยอะแล้วนะครับ 7-8 แสนแล้วนะครับ วันนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาดีงามมากซื้อสดไม่มี VAT ด้วยนะครับสำหรับร้านเรานะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนให้ด้วยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ พิเศษไม่แพ้กัน เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีบริการหลังการขายและรถของที่ร้านเราทุกคัน เรามีใบเซอร์ตรวจสภาพรถให้นะครับ ว่าได้รถสวยนะครับ เกรด A 5 ดาวทุกคันนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไมล์มาอย่างแน่นอน มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้า 1 ปี 20,000 โลมาพร้อมด้วย บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศแถมฟรีทิ้ง 1 ปีเต็มของแถมคุ้มๆแบบนี้นะครับ รถสวยประวัติดีนะครับต้องไลออนคาร์ของเราเท่านั้นนะครับ และนี่เดี๋ยวผมจะพามาชมกันอย่างละเอียดเลยนะครับ นี่โฉมนี้นะครับกระจังหน้านะครับหุ่นยนต์นะครับที่เราเรียกกันก็คือไฟหน้านะครับเขาจะเป็นแนวนอนโปรเจคเตอร์เปิดปิดออโต้นะครับนี่มีกล้องรอบคัน เป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ และได้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ 6232 แบบนี้เลยนะครับ และตัวรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าลูกค้ามองเป็นสีอะไร บางท่านบอกว่าสีดำนะครับ แต่คันนี้นะครับจะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ หรือสี black brown นั่นเองนะครับ black brown คืออะไร ดำน้ำตาลใช่ไหมเพราะว่าในร่มเนี่ยเวลาที่อยู่ ในร่มนะครับเขาจะมองแบบเหลือบดำเลย แต่เวลากระทบแสงแดดนะครับ หรือวิ่งกลางแจ้งเนี่ยเขาจะมีประกายนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีนี้นะครับผมว่าน่าจะขายดีที่สุดแล้ว เพราะว่า Hyundai H-1 นะต้องบอกก่อนว่าเขามีแค่ 3 สีเท่านั้น มีดำนะครับ น้ำตาลแล้วก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ มีแค่ 3 สีบรอนซ์หรือสีเทานั่นเองนะครับ มีเพียง 3 สีเท่านั้นนะครับ ที่เป็นH1 นะครับ ป้ายฟ้านะครับ 11 ที่นั่งนะครับ มีเพียง 3 สี และสีนี้นะครับ เราได้เข้ามานะครับ บ่อยมากนะครับ ถือว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับHyundai H-1 สีน้ำตาลนะครับ และโฉมใหม่เนี่ยเขาจะเป็นน้ำตาลดำแบบนี้ แต่ถ้าเป็นโฉมกระจังหน้านอนปี 13-14เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลโอวัลตินเลยนะครับ และสีนี้สวยมากนะครับและสำหรับในส่วนของ ด้านหน้านะครับเขาก็จะมีในส่วนกล้องรอบคันใช่ไหมครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟหน้าก็เปิดปิดออโต้ด้วยนะครับล้อแม็กอลอยนะครับจะเป็นขอบ 16 นั่นเองนะครับ คันนี้ได้ยางมิชลินด้วยนะครับ จะได้ยางปลายปี 22 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าตุ่มยางหน้ายางนะครับ ก็ยังลึกก็ยังสามารถใช้ต่อได้อีกสัก 1-2 ปีได้สบายเลยนะครับ เนี่ยดอกยังลึกยังนิ่มอยู่นะครับ และช่วงล่างนะครับเขาเปลี่ยน เซตช่วงล่างมาทั้งหมด 4 ต้นเลยนะครับ เพิ่มสมรรถนะให้กับตัวรถนะครับ ทั้งสปริงโช้คอัพนะครับ ทั้ง 4 ต้นนะครับ หน้าหลังมาให้พร้อมแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมีในส่วนของมุมกล้องนะครับ 360 องศารอบคันเลยนะครับ และนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับนี่รู้สึกว่าคันนี้จะได้ม่านมาแล้วรอบคันด้วยนะครับ ครบจบพร้อมใช้นะครับ ฟิล์มก็ติดตั้งให้ใหม่แบบนี้ เบาะหนังรอบคันนะครับ เบาะใหม่มากเดี๋ยวค่อยพาชมกันนะครับ นี่ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ และด้านหลังได้ระบบห้ามเบรกก็คือเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่และโฉมนี้เอกลักษณ์อีกหนึ่งจุดก็คือไฟท้าย เขาจะเป็น LED สวยๆแบบนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลัง กล้องถอยหลังมีครบ Hyundai นะครับนี่โลโก้นะครับ H-1 ตัว Deluxe Deluxe ก็คือท็อปสุดเขาจะมี 3 รุ่นย่อยนะครับ Touring ก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับล้อกระทะเบาะผ้านะครับ แล้วรุ่นรองลงมาก็คือจะเป็นตัว Elite Elite ก็คือจะได้เบาะหนังและแต่จะเป็นประตูธรรมดานะครับสเปคหน้าจอคือเป็นเทปธรรมดาเลยนะครับแค่นั้นเลยนะครับส่วน Deluxe คือท็อปสุด ได้ประตูไฟฟ้านะครับสองข้างได้กล้องรอบคันนะครับมีระบบช่วยการขับขี่ cruise control นะครับจอหน้า touch screen จอเพดานนะครับมีครบเลยออปชันนะครับตัวนี้ก็เป็นที่นิยมมากนะครับตอนนี้ที่ร้านเราก็เป็นตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ Deluxe ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างด้านท้ายก่อนนี่เม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับร่องน้ำนะครับนี่อยู่ครบนะครับสวยเดิมทุกจุดนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับซีลกาว sealer ต่างๆนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับทั้งสองข้างซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับและร้านเรา รถทุกคันที่ร้านเนี่ยเราจะรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้มาอย่างแน่นอนมีผลตรวจใบเซอร์ให้ลูกค้าทุกคันภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับทั้ง11 ที่นั่งรอบคันเลยนะครับหนังแท้มาจากศูนย์มาจากโรงงานเลยแต่โฉมเนี้ยด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบผ้าๆแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นโฉมเก่าใช่ไหมปี 13 14 15 16 17 ด้านหลังจะเป็นเบาะหนังแต่พอเป็นปี 18 19 ที่เป็นโฉมใหม่เนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นหนังกลับแบบนี้นะครับบางท่านบอกอุ้ยมันเปื้อนมันสกปรกอันนี้มันมาจากศูนย์เลยลูกค้าอันนี้เราก็มีการซักฟอกทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเป็นหนังกลับนะครับเขาเรียกว่าหนังกลับนั่นเองนะครับเนี่ยพลาสติกนะครับการรอยต่างๆนะครับเนี่ยตามเนี่ยเขาก็ยังอยู่นะครับนี่ ตรงนี้นะครับพรมเข้ารูปก็เป็นสีเดียวตัวรถนะครับเป็นพรมหนังเข้ารูปอย่างดีเลยนะครับนี่ให้ดูรอบๆคันเลยนะครับนี่ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับสีสันโดยรวมนะครับโหใหม่กริบนะครับครบจบพร้อมใช้นะครับแบบนี้เลยนะครับตุ่มยางหน้ายางเนี่ยดอก <laughs> ยางนะครับยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ชมเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ให้ดูในส่วนของเบาะกันก่อนเลยนะครับทั้งเบาะคนขับเบาะคู่หน้าเนี่ยปีกเบาะนะครับเห็นไหมไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับไม่มียับเลยนะครับคันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมก็เป็นคนที่ใช้รถเป็นนะครับขึ้นลงนะครับเป็นนะครับไม่มียับยุยี่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับหัวหมอนโฉมใหม่ก็จะเป็นเขาเรียกว่ารองรับศีรษะอย่างดีเนาะ จะเป็นคล้ายๆแบบมิกกี้เมาส์เลยนะครับนี่และแท่นตรงกลางก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับพับลงมาเนี่ยเอาไว้วางโทรศัพท์มือถือวางอะไรได้ตรงนี้เศษเหรียญอะไรต่างๆแต่ถ้ามีคนนั่งก็ยกขึ้นแบบนี้ก็นั่งได้อีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับนี่และคอนโซลด้านหน้านะครับนี่มีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับมีช่องเก็บของนะครับบนล่างนะครับ สองแถวเลยนะครับนี่เขาจดทะเบียนก็คือ18 ธันวา นะครับนี่ภาษีหมดเดือนธันวาปี 68 นั่นเองนะครับ นี่พอดีเพิ่งติดฟิล์มใหม่ก็เลยยังไม่ได้ติดตั้งนั่นเองนะครับคันนี้นะครับนี่ มีช่องเก็บของให้นะครับ และเนี่ยตัวท็อปสุดเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งก็คือหน้าจอ touch screen เนี่ย เขาจะมีมาตรงรุ่นจากศูนย์เลยรองรับในส่วนของ CD DVD วิทยุ FM AM เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของมุมกล้องนะครับ360 องศารอบคันนั่นเองนี่มีเซ็นเซอร์กระยะถอยมาให้นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับ มีโชว์ตัวเลขดิจิตอลเลือกเป็นโหมดออโต้ก็ได้ และเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กัน คันนี้นะครับหน้าจอนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับอยู่ที่นะครับ100,000นะครับ30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับดูแลนะครับเช็คระยะตามระยะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง และมีระบบสั่งการนะครับ cruise control นะครับระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับด้านข้างนะครับแผงนะครับก็จะมีปุ่มสั่งการนั่นเองนะครับเปิดปิดในส่วนของประตูนะครับสไลด์ไฟฟ้านะครับมาให้นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่มีมาให้ครบและคันนี้นะมีเขาเรียกว่าประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยนะ ดูแลศูนย์ทุกระยะเลยนะครับนี่เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยเขาเข้าศูนย์ตลอดนี่ อันนี้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง A2 เครื่องยนต์ A2 ที่ วันที่ 20 เดือน 5 ปี 25อ๋อปีนี้เองเดือน 5 นี้เองนะครับตอนนั้นไม่ 131,000ใน131 ตอนนี้ 135 นั่นเองโอ้โหเข้าศูนย์ตลอดเลยครับและนี่ใบเสร็จเขาเก็บไว้หมดเลยนี่ เปลี่ยนโช้คหน้าหลัง เขาเรียกอะไรนะ Hobbit sub tank 1ชุด 38,000 สปริงหน้าหลังอีก 16,000 54,000นี่ ครึ่งแสน <laughs> โช้คอัพนะครับอันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับและเจ้าของ คนใหม่นะครับที่หาอยู่คันนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มลูกค้าประหยัดไปแล้ว น่าจะหลักแสนไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพนี่มีม่านให้รอบคันแล้วก็ฟิล์มรอบคันครบจบเลยนะครับคันนี้นี่ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างซ้ายขวานี่ให้ดูโอ้โหเบาะทุกตัวนะครับคือใหม่มากนะครับไม่มียับไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับสามแถวด้านหลังเนี่ยทุกแถวนะครับการันตีเลยนะครับไม่มีนะครับรอยช้ำรอยยับรอยขาดยุยี่เลยนะคันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมนะครับใช้รถได้แบบดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเบาะทุกตัวนะครับแน่นตึงมากนะครับยิ่งแบบเขาเรียกว่าหลังคนขับที่เป็นส่วนใหญ่จะขึ้นลงสองแถวเนี้ย บ่อยที่สุดยังไม่มีช้ำเลยนะครับยังไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับและนะครับคู่หลังคนขับตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถพับแล้วก็ไว้วางแก้วน้ำนะครับชากาแฟได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยนะนี่เวลาผลัก นี่ หมุนตรงข้ามกันได้เลยอาจจะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับที่มันสามารถหมุนได้นั่นเองนะครับหมุนได้แบบนี้เลยนะครับไว้คุยกันแบบนี้ได้นะครับหรือติดตั้งคาร์ซีทนะครับตรงนี้นะครับ2ตัวตรงนี้นะครับ ป้อนข้าวลูกป้อนนมนะครับ สบายเลยพี่เลี้ยงนั่งสบายนะครับแล้วลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็เนี่ยที่มีพี่เลี้ยงเนี่ย ก็ มาออกรถไปหลายท่านแล้วยิ่งมีลูกแฝดมีอะไรเงี้ยพี่เลี้ยง2คน3คนคาร์ซีทต้องใช้และ1 2ที่นั่งเนี่ยต้องมีและ ให้ดูรอบๆแล้วก็อ๋อนี่ในส่วนของหน้าจอทีวีเพดานนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับรุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาจะได้หน้าจอทีวีเพดานมาตรงรุ่นนะครับเราเพียงแค่กดเปิดหรือปิดเท่านั้นนะครับเขาก็จะลงมาอัตโนมัติเลยเขาก็จะ สะท้อนภาพหน้าจอก็คือจากหน้าจอหลักด้านหน้านั่นเองนะครับเนี่ยด้านหน้าดูกล้องนะครับภาพมันก็จะขึ้น ในส่วนของทีวีเพดานนะครับก็สามารถปรับองศาปรับได้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับก็ครบจบพร้อมใช้ระบบแอร์ด้านหลังนะครับ2ฝั่ง6ช่องนะครับมีนะครับไฟด้านหลังให้นะครับฝ้าเพดานใสสะอาดแบบนี้เลยนี่และเดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากัน เดี๋ยวให้ดูแบบยาวๆไปเลยนะครับจบเลยนะครับนี่โครงสร้างด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชม นี่จะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับภายในเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเครื่องยนต์ 2005 ดีเซล A2 ตรงนี้เขาจะระบุเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ A2 นะเขาจะเขียนว่า A2 นะครับจะ175 แรงม้านะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยให้ดูแก้มนะครับน็อตแก้มนะครับน็อตฝานะครับไม่มีขันนะครับรอย marking แต้มสีจากโชว์รูมยังอยู่เลยนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะครับไม่มีขาดนี่รูกลมๆแบบนี้นะครับที่เราบอกว่ารูกลมนะครับ marking นี่ไม่มีขานไม่มีถอดนะครับแก้มนะครับสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับนี่เครื่องยนต์ใสๆนิ่งๆกิ๊บๆเลยเพราะเขาดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะไงแล้วยิ่งเป็นเครื่องดีเซลนะไมล์แสนต้นนี่โอ้โห ยังไม่ได้สะกิดตอมเลย วิ่งกันแบบหลักล้านโลจริงๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะอึดถึกทนจริงๆนะครับเนี่ยหมุดเดิมกิ๊บเดิมแบบนี้เลยนะครับ และเรานะครับก็มีบริการหลังการขายให้ด้วยนะลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับดูรถไม่เป็นนะครับก็ซื้อรถกับทางร้านไลออนคาร์ของเราได้แบบสบายใจหายห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะนะครับรถของที่ร้านเราเนี่ยเรามีใบ cer นะครับการันตีสภาพรถให้ทุกคันนะครับมีผลตรวจสภาพรถนะครับได้รถสวย5ดาวคือเกรดสูงสุดเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้มาอย่างแน่นอนนะครับและเราก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะครับซื้อสดนะครับไม่มีบวก VAT ด้วยนะครับคันนี้ก็คือจะเป็น Hyundai H-1 2.5 Deluxe ปี 18 ราคาวันนี้เพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นท็อป 11 ที่นั่งนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ราคาดีมากนะครับ 999,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดไม่มี VAT จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็ม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 17,000 ประมาณนี้ สูงสุดได้ 7 ปีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ถ้าลูกค้าประวัติดี มีประวัติทางการเงินที่ดีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 4 ปีเนี่ยอยู่ที่ 2.79% โอ้โห ดอกเบี้ยถูกมากนะแล้วก็ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนให้นะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็เรามีบริการหลังการขายใช่ไหมครับ ก็คือรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าเนี่ย1ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ แล้วก็ดูแลในส่วนของมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แถมฟรีให้ 1 ปีเต็มนะครับ และคันนี้ของแถมเขาเรียกว่า ครบจบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ ที่อัปเกรดในส่วนของโช้คอัพสปริงนะครับ ก็เมื่อกี้ให้บิลให้ดูเท่าไหร่นะ54,000ก็ครึ่งแสนไปแล้วนะครับ แล้วก็มีม่านให้รอบคัน แล้วก็ฟิล์มเราติดตั้งให้ใหม่เลยนะครับ คันนี้นะครับ ครบจบพร้อมใช้จริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ผมว่าคันนี้สวยน่าใช้จริงๆนะครับ เป็นรุ่นท็อปของเขาด้วยนะครับ และตอนนี้ที่ร้านเราก็มีโฉมนี้ให้เลือกครบ 3 สีเลย ดำนะครับ น้ำตาล เทา ครบ 3 สีเลยนะครับ และตอนนี้มีเขาเรียกว่าเยอะแยะมากมายหลายคันเลยนะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูเลยนะครับ มีครบทุกสีเลยนะครับ มาก่อนเลือกก่อนนะครับ ใครช้าก็ไม่ทันนะ และของแถมเราก็จะเต็ม หรือถ้าใครอยากได้แบบนั่งแบบสบายๆหน่อยนี่ให้กล้องแพนหน่อย ก็เข้ามาคุยกันได้ สนใจมาพูดคุยกันได้นี่ อันนี้เราก็สั่งมานะครับเผื่อที่เป็นทางเลือกให้ลูกค้าเนาะ เขาเป็นของแถมให้ลูกค้านะครับ ถ้าสนใจก็พูดคุยสอบถามหรือเข้ามาคุยรายละเอียดที่หน้าร้านกันได้นะครับ เราก็จะแถมให้คุยให้คุยกันได้นะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ หรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับ หรือ TikTok นะครับ หรือ เว็บไซต์ของเรานะครับ ไลอ้อน คาร์ Thailand นะครับ เรามีแอดมินคอยดูแลให้คำปรึกษาลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับ หรือสนใจนะครับอยากเข้ามาชมคันจริงนะครับ ที่หน้าร้านนะครับ หรือคันอื่นที่หน้าร้านนะครับ มาไม่ถูกนะครับ สามารถ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนนทบุรี อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับโลตัสเนี่ยอยู่เส้นกาญจนาเลยนะครับ เห็นโลตัสเลี้ยวซ้ายเข้าโลตัสได้เลย ร้านอยู่หลังโลตัสนั่นเองนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่9โมงเช้านะครับ ยันเย็นเลยนะยันมืดเลยนะครับ 3-4 ทุ่มเลย ทุกวันไม่มีวันหยุดนั่นเองนะครับ เข้ามาวันไหนก็ยกหูได้นะครับ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดค่างวดนะครับ สถานะรถนะครับคันนี้ติดจองไหมยังอยู่ไหมสอบถามได้นะครับ และนะครับเราก็นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกมาเนี่ยเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับ เข้าไปเซ็นเอกสารนะครับฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับเป็นรถสไลด์ใหญ่คันต่อคันนะครับไม่ได้มีเหมารวมเอาเทรลเลอร์ไปไม่มีนะครับเราเอารถสไลด์ใหญ่ไปเลยนะครับคันต่อคันนะครับแพงนิดนึงไม่เป็นไรเพราะรถเรานะครับเป็นรถใหญ่นะครับก็อยากให้ได้ความปลอดภัยที่ดีนั่นเองนะครับและนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถเนี่ยเราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับลูกค้าก็จะได้รถสวยนะครับสภาพนางฟ้านะครับพร้อมใช้งานมีบริการหลังการขายครบจบที่นี่นะครับต้องร้านไลออนคาร์ของเราเท่านั้นนะครับและนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับรถเข้าใหม่นะครับโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับรถสวยที่เราจะพามาชมพามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนใครเพื่อนนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ